เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
10:10 น.วรงค์โพสต์เฟซบุ๊กรอดูพรรคการเมืองหนุนม็อบก่อนแถลงจุดยืนไทยภักดีอัดม็อบยิ่งแสดงบทอันธพาลยิ่งทำให้ประชาชนไม่พอใจ 10:24 น.กระทรวงคมนาคมสรุปสถานการณ์การเดินทาง 9-13 ธันวาคมรถขนส่งสาธารณะมีเพียงพอไร้ตกค้างยอด 9.84 ล้านคนต่ำกว่าคาดร้อยละ 5.16 ปริมาณการจราจร 14.03 ล้านคันเกินประมาณการร้อยละ 36.63 10:32 น.สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองปรับลง50 บาทรูปพรรณรับซื้อบาทละ 25,635.56 บาทขายออกบาทละ 26,700 บาททองคำแท่งรับซื้อบาทละ 26,100 บาทขายออกบาทละ 26,200 บาท ล่าสุด 10:42 น.ธกส.โอนประกันรายได้ชาวนางวดที่5วันนี้สำหรับเกษตรกรเก็บเกี่ยว30พฤศจิกายนถึง6ธันวาคมข้าวหอมมะลิเกษตรกรได้เงินสูงสุดครัวเรือนละ 38,739 บาท
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup